เห็นเขาเงียบๆก็อย่าคิดไปเหยียบเขาลองคิดว่าถ้าคนถูกเหยียบเป็นเราเราก็ไม่รู้ว่าตอนที่เราไปเหยียบเขาเขากำลังแย่หรือเขากำลังแน่เราก็ยังไม่รู้ถ้าเราไปเหยียบเขาแล้วเขากำลังแย่ลองนึกถึงตัวเราว่าถ้าเราโดนเหยียบตอนที่เราแย่เราจะนึกเลยว่าทำไมคุณต้องมาเหยียบย่ำฉันฉันกำลังแย่จมดินอยู่แล้วคุณมาเหยียบให้จมไปกว่าเดิม ไห้คนที่มาเหยียบเนี่ยไม่ใช่คนจริงไม่ใช่คนแท้ไม่น่ามาเหยียบกันตอนที่กำลังแย่เลยแต่ถ้าเหยียบตอนที่เขาแน่ก็ไม่แน่นะเราไปเหยียบเขาสองเท้าเนี่ยเห็นรองเท้าแล้วก็นึกถึงการเหยียบก็เหยียบสองเท้าแล้วเขาพาคนของเขามาเหยียบเราอีกสามสิบสี่สิบเท้านี่ถ้าเขาแน่นี่เราก็แย่มันกันฉะนั้นไม่ควรเหยียบกันโย่จริงๆเขาจะแน่หรือเขาจะแย่ คนก็ไม่ควรจะเหยียบกันเพราะว่าไม่เกินร้อยปีเนี่ยเราก็หายจากตรงนี้ไปแล้วนะเราทุกคนตายหมดหายจากตรงนี้ไปหมดอยู่กันแบบช่วยกันประคับประคองดีกว่าเห็นรองเท้าก็นึกถึงว่าเนะเราก็ใช้รองเท้าเนี่ยชวนกันเดินไปพัฒนาชีวิตไปดีกว่าที่จะไปเหยียบย่ํากันเห็นเขาแย่ก็อย่าไปเหยียบเขาลองคิดในมุมกลับว่าถ้าคนถูกเหยียบเป็นเรา เหยียบตอนเข้าแย่หรือเหยียบตอนเข้าแน่ก็ไม่ควรจะเหยียบกันด้วยกันทั้งหมดเลยเขาเป็นข้อคิดเป็นกําลังใจให้ใช้ชีวิตร่วมกันยังมีความสุขเท้าไม่ใช่ของต่ําถ้าหากว่าเท้ามันพาเราเดินไปทําความดีได้แต่เท้าจะเป็นของต่ําถ้าไปเหยียบย่าคนอื่นขอเจริญพร